การตลาดออนไลน์โลกใหม่ของธุรกิจหากลองสังเกตการในยุคปัจจุบันมีโลกสำหรับมนุษย์อยู่สองใบโลกใบแรกคือโลกที่เราทุกคนอาศัยกันอยู่และอีกโลกหนึ่งคือโลกเสมือนบนอินเทอร์เน็ตที่มนุษย์ชาวเน็ตทุกคนมีอีกส่วนหนึ่งอยู่ในโลกใบนี้ที่ในแง่มุมของการตลาดโลกบนอินเทอร์เน็ตก็เหมือนเป็นโลกใหม่ที่ทำให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ง่ายและรวดเร็วยิ่งขึ้น พัฒนาการของเว็บและเทคโนโลยีบนเว็บมีส่วนสำคัญมากในการติดต่อสื่อสารของมนุษย์จากแต่เดิมที่เว็บเป็นเว็บนิ่งๆใช้ในการเผยแพร่พข,ข้อมูลข่าวสารอย่างเดียวหรือที่เรียกกันว่าเว็บ1.0ได้พัฒนาขึ้นมาสู่เว็บที่เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาตามข้อมูลที่ผู้ใช้ส่งเข้ามาหรือที่เรียกกันว่าเว็บ2.0ยกตัวอย่างเว็บในยุคนี้เช่น h i ไฟฟ Facebook YouTube Twitter จากการพัฒนาการนี้ก็ทําให้เว็บเริ่มซับซ้อนขึ้นมากจนเรียกว่าเครือข่ายสังคมออนไลน์หรือโซเชียลเน็ตเวิร์กิงแนวความคิดเกี่ยวกับเว็บไซต์ของมนุษย์จึงค่อยๆเปลี่ยนไปจากแต่เดิมที่ผู้ใช้งานจะรับข้อมูลจากผู้สร้างเว็บอย่างเดียวมาสู่ยุคที่ผู้ใช้งานมีส่วนสร้างเนื้อหาไปสู่ผู้ใช้งานด้วยกันเกิดเป็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนและซ้อนทับกันระหว่างคนกลุ่มคน ผู้ใช้คนเดียวอาจสื่อสารไปสู่กลุ่มคนหลายๆกลุ่มได้พร้อมฟีดแบ็อย่างรวดเร็วที่เรียกว่าการตลาดแบบปากต่อปากหรือว i r ร์ล์มาร์เก็ตติ้งแล้วพลังของเทคโนโลยีก็ทำให้สารนั้นวิ่งไปตรงกลุ่มโดยการประมวลของระบบและการเลือกรับเนื้อหาของผู้ใช้งานเองทำให้โลกออนไลน์เป็นที่จับตามองอย่างมากของนักการตลาดนอกจากนี้ลักษณะเด่นอีกอย่างของเครือข่ายสังคมออนไลน์คือความรู้สึกใกล้ชิดที่เกิดขึ้นระหว่างคนที่สื่อสาร ที่ช่องทางอื่นๆไม่สามารถทําได้ผู้สื่อสารสามารถใส่ความเป็นกันเองหรือตอบคาถามเฉพาะรายบุคคลได้ไม่ยากจึงสามารถสร้างภาพลักษณ์ที่ดีกับผู้สร้างได้อีกด้วยยกตัวอย่างสังคมออนไลน์อย่าง f a c e b o o k ที่ผู้ใช้งานสามารถเลือกกลุ่มที่ตัวเองจะเป็นสมาชิกอย่างแสนสิริที่มีหน้าแสนสิริแฟมิลีไว้เพื่อรวมลูกบ้านในโครงการของแสนสิริที่มาทำกิจกรรมร่วมกัน ซึ่งลูกบ้านที่สนใจก็จะเข้ามาเป็นสมาชิกเองทำให้แสนสิริสามารถประชาสัมพันธ์ข่าวได้ตรงถึงลูกบ้านนอกจากนี้ระบบของ Facebook ก็ฉลาดพอที่จะเลือกกลุ่มที่น่าสนใจสำหรับสมาชิกคนนั้นๆมานำเสนอให้อีกด้วยหรือ Twitter ที่เป็นเหมือนการส่งข้อความหาตัวผู้ใช้โดยผู้ใช้สามารถโต้อตอบและเลือกว่าจะรับข้อความของใครบ้างถ้าใครสามารถสร้างความน่าเชื่อถือหรือส่งข้อความที่มีประโยชน์มาก ย่อมมีคนรับข่าวมากอย่างเดลคอมพิวเตอร์ที่มีหน้าร้านอยู่บน Twitter รที่ www.twitter.com slash d ิ l เตอ l l ดซึ่งไม่ได้ใช้การฮาร์ดเซลโฆษณาแต่สินค้าแต่เดลสร้างความพิเศษด้วยการมอบส่วนลดพิเศษเฉพาะผู้ใช้ทวิตเตอร์แล้วยังใช้สเสน่ห์ของเครือข่ายสังคมออนไลน์โดยการพูดคุยกับลูกค้าอย่างเป็นกันเองผู้ใช้จึงเห็นคุณค่าของเดลเอาท์เล็ตทำให้มีผู้ติดตามกว่าล้านคน จนกลายเป็นช่องทางสื่อสารที่แข็งแรงส่งข้อความครั้งเดียวไปถึงคนเป็นล้านโดยไม่เสียค่าประชาสัมพันธ์เลยถ้าไม่เห็นได้ว่าการตลาดแบบโซเชียลมาร์เก็ตติ้งที่ดีและประสบความสําสเร็จจึงต้องเกิดจากความจริงใจในยุคที่ผู้รับข้อมูลเป็นใหญ่มีสิทธิ์เลือกสื่อได้มากนักการตลาดที่ดีคือคนที่มองหาช่องทางใหม่ๆในการสื่อสารกับลูกค้าอยู่เสมอแต่สิ่งที่นักการตลาดควรคํานึงถึงมากที่สุดในการใช้เครือข่ายสังคมออนไลน์ คือความถูกต้องของข้อมูลที่ส่งออกไปเพราะบ,บนโลกอินเทอร์เน็ตข่าวร้ายกระจายได้เร็วกว่าข่าวดีเสมอธนาก,การตลาดปล่อยให้เกิดข่าวร้ายหรือหลอกลวงผู้บริโภคลูกค้าก็จะใช้เครือข่ายสังคมออนไลน์เพื่อจัดการกับบริษัทหรือสินค้าห่วยๆได้เช่นกัน